สวัสดีตอนเช้าจ้า นี่ตื่นมาไม่ได้ทำอะไรนะคะ วันนี้วันนี้ตื่นสายหน่อย ตื่นแต่เช้าแล้วนะมาเช้าเนี่ยตื่นแต่เช้า แต่ว่าเข้าไปนอนต่อ นอนไม่ได้นอนไม่ได้ใช่ว่านอนหลับหรอก นอนไม่หลับมานอนเล่นเฉยๆ ตื่นแต่เช้านั่นแหละ ออกไปไหนไม่ได้จ้ากักตัวจ้า ทีนี้ก็มากินอาหารเช้าแล้วทีเนี้ย ตอนนี้ก็ลูกสาวก็กักตัวอยู่ในห้องนะคะ ไม่ออกมาก็ออกมาเฉพาะ เวลาจะกินอาหารก็ไปส่งไว้หน้าประตูจ้าให้ก็เปิดประตูมาเอาเอง แล้วเขาจะออกมาเวลาเข้าห้องน้ำเฉยๆ เวลาเข้าห้องน้ำเขาถึงจะออกมาจ้า กินจะพี่น้องเตรียมอาหารไว้ เตรียมซื้ออาหารซื้ออะไรเมื่อวานนี้สามีเลิกงาน ไปซื้อของมานิดๆหน่อยๆเอาไว้เตรียมไว้จ้าเพราะว่าลงข้างล่างไม่ได้ ซื้อเค้กมาให้ วันนี้วันที่สองแล้วจ้ะ คนที่คนที่ครอบครัวที่ว่าคนติดคนติดเชื้อเนี่ยนะ คนที่ติดเชื้อก็ต้องอยู่ในห้องกักตัว แล้วคนในบ้านก็ต้องกักตัวด้วยจ้ะ ไปทำงานก็ไม่ได้จ้ะ ไปจะออกไปไหนก็ไม่ได้จ้ะ อยู่แต่ในบ้าน <coughs> บางคนเห็นว่าเห็นว่าติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะอิจฉานะ มาอิจฉาเขานะ <laughs> เห็นก็ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะมาอิจฉาเขาพี่น้อง <laughs> เห็นเขาติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่มันฮิตไง มันฮิตนี่ไง มาอิจฉาเขาอีก <laughs> หาว่าเขาว่าติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่เออสายพันธุ์ฮิตด้วยใช่ไหมล่ะ ก็มาอิจฉาเขาอีกนะโอ้ยคนก็ได้ไหม <laughs> มาอิจฉาหยังก็คนติดเชื้อ <laughs> จะไม่อิจฉาอะไรล่ะคะ มันเจ็บคอ มันเจ็บคอ มันเจ็บคอจนพูดอะไรไม่ได้นะคะ พูด มันพูดไม่ได้เลย เจ็บคอมากจนพูดอะไรไม่ได้ต้องเนี่ยตอนนี้กับลูกสาวนะ ต้องไอ้คุยไลน์ด้วยกัน ต้องพิมพ์ตัวหนังสือคุยด้วยกันจ้ะพิมพ์ตัวหนังสือ ลูกสาวก็พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษมาหาแม่แม่ก็ดูภาษาอังกฤษ เพราะว่าลูกสาวลูกสาวก็พูดไทยไม่ได้จ้ะพูดไทยได้สองสามคำพูดไม่รู้เรื่อง ทีนี้ลูกสาวก็จะพูดกับแม่ลูกสาวก็พิมพ์ตัวหนังสือมาในไลน์ อ่าพิมพ์ภาษาอังกฤษมาหาแม่อ่าแม่ก็ดูไปก็ตอบไป <laughs> ทีนี้ทีนี้ก็อย่างนี้นะคะ ส่วนมากแล้วก็จะ พูดอ่าพูดในไลน์พิมพ์ตัวหนังสือในไลน์ส่วนมากก็จะพูดภาษาอังกฤษกับลูกสาวจ้ะ ส่วนมากจะพูดภาษาอังกฤษกับลูกสาวนะ บางทีเราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษบ้างบางทีเราก็พูดภาษาไทยกดภาษาไทยพูดเอ้ยไม่กดภาษากวางตุ้งพูดไปมั่ง บางทีเราพิมพ์เรานึกไม่ออกไง เราก็พูดภาษากวางตุ้งไป คอยคอยลูกสาวว่าจะกินอะไร เดี๋ยวเขาจะไลน์มาบอก ต้องเตรียมให้เขากินนะทำสงสัยจะต้มมักกะโรนีให้กินบ้างเมื่อวานกินอะไรไม่ได้ วันนี้ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย เมื่อวานเขากินได้แต่น้ำ ต้มน้ำซุปให้ต้มซุปยาจีน ต้มซุปยาจีนไอ้หมู ไม่ต้มไก่เพราะกินไก่แล้วมันไอจ้ะ ก็กินได้แต่ซุป วันนี้ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะเมื่อวานเจ็บคอเจ็บคอกินอะไรไม่ได้กินได้แต่น้ำ เดี๋ยวก็คอยอยู่เนี่ย วันนี้เขาจะกินได้หรือเปล่า คอยทำกับข้าวไว้ก็กิน กินอะไรนิดหน่อยซื้อสามีซื้อขนมปัง ไม่ใช่ขนมปังซื้อเค้กมา เอามาให้กินตอนเช้า วันนี้วันนี้มันเข้าวันที่สองแล้วเริ่มเป็นเมื่อวานนี้เริ่มติดเชื้อเมื่อวาน วันนี้วันที่สองมันจะประมาณสัก ประมาณสักสี่ห้าวันก็หายแล้วแหละคิดว่านะเพราะว่าคนเพราะว่าญาติญาติกันเนี่ยที่เขาติดกันน่ะนะญาติกันน่ะ ญาติกันนะเขาติดอ่ะ ก็สี่ห้าวันประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หายแล้วเขาก็ไปทำงานก็ใช้ชีวิตประจำวันได้แล้ว ก็ติดไม่นานหรอกพี่น้องมันไม่ ลูกสาวไม่มีไข้แค่เจ็บคอเฉยๆ เจ็บคอจนกินอะไรไม่ได้อาการมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง ค่อยยังไม่ติดเชื้อแต่ค่อยก็กลัวๆอยู่เนี่ย ก็กลัวอยู่เพราะว่าถ้าติดเชื้อขึ้นมาทำกับข้าวไม่ได้นะไม่มีใครทำกับข้าวเนี่ย ใช่ไหมล่ะคนก็จะกักตัวสามีก็ไปทำงานไม่ได้ลูกก็ไปทำงานไม่ได้ ทีเนี้ย ก็กักตัวทีนี้เราทำกับข้าวไม่ได้เพราะเราชิมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ กลัวตัวเองจะติดนะสิติดแล้วมันลำบากเนี่ย <laughs> มันต้องกักตัวอยู่ห้องแล้วทำงานบ้านไม่ได้ต้องซักผ้าซักอะไรใช่ไหมล่ะ ใครจะทำล่ะทีเนี้ย ไปแล้วพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า